เสือและแมวป่า จัดอยู่ในอันดับย่อย เฟลิฟอร์เมีย เริ่มวิวัฒนาการขึ้นในสมัยโอลิโกซีน หรือ ยี่สิบห้า ล้านปีก่อน มาจนถึงยุคปัจจุบัน มีสรีระที่น่าทึ่ง ด้วยมัดกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและยืดหยุ่นได้ กรงเล็บที่เท้าทั้งสี่สามารถเก็บเข้าในอุ้งมือ และจะกางออกมาเมื่อต้องการใช้งาน ทำให้สัตว์ตระกูลแมวเป็นนักล่าชั้นยอด สำหรับเสือและแมวป่าที่พบในธรรมชาติของไทย มีอยู่ด้วยกัน เก้า ชนิดจาก หก สกุล ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ป่าที่ไม่ได้พบตัวบ่อยนัก หรือจะเห็นได้เฉพาะในสวนสัตว์ โดยทุกชนิดจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง และมีหนึ่งชนิดที่เป็นสัตว์ป่าสงวน เรามาดูกันครับว่าในไทยของเราจะมีเสือและแมวป่าชนิดใดกันบ้าง เสือโคร่ง หรือเสือลายพาดกลอน เสือโคร่งในปัจจุบันมีการแยกเป็นชนิดย่อยหลายชนิด ส่วนเสือโคร่งที่พบในไทยจัดเป็นชนิดย่อย เสือโคร่งอินโดจีน ลักษณะลำตัวใหญ่ ขนมีสีส้มหรือสีเหลืองปนเทา มีลายสีดำพาดขวาง ซึ่งแต่ละตัวก็มีลวดลายที่ไม่ซ้ำกัน สามารถใช้ระบุตัวตนได้เหมือนกับลายนิ้วมือของคนเรา ตัวผู้มีขนาดเต็มที่ สองจุดแปด เมตร และมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม สถานภาพในปัจจุบัน ถูกจัดเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น และถูกจัดอยู่ในไซเตสหนึ่ง เสือดาว เป็นเสือที่มีขนาดใหญ่รองจากเสือโคร่ง เสือดาวบางตัวมีสีดำทั้งตัว ซึ่งเป็นภาวะที่เรียกว่าเมลานิซึม เป็นความผิดปกติของร่างกายที่ผลิตเม็ดสีดำมากเกินไป โดยเสือดำยังคงมีลายจุดสีเข้มกว่าอยู่ตามผิวของมัน และจะเห็นได้ชัดเมื่อเสือดำถูกแสงสว่าง เสือดาวออกหากินทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน สามารถปีนต้นไม้ได้ดี ปัจจุบันเสือดาวมีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น และถูกจัดอยู่ในไซเตสหนึ่ง เสือลายเมฆ เป็นเสือที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของไทย รองจากเสือดาว พวกมันเป็นนักล่าชั้นยอด มีสัดส่วนเขี้ยวที่ยาวที่สุดในตระกูลเสือที่ยังมีชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบัน เสือลายเมฆสามารถปีนป่ายต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว ด้วยหางที่มีความยาวเกือบเท่าความยาวของลำตัว ช่วยให้มันทรงตัวได้ดีระหว่างหากินบนต้นไม้ สถานภาพของเสือลายเมฆในปัจจุบัน มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น และถูกจัดอยู่ในไซเตสหนึ่ง เสือไฟ มีขนาดใหญ่รองจากเสือลายเมฆ ลำตัวสีน้ำตาลแดง บนลำตัวแทบไม่มีลวดลายใดๆ ใบหน้ามีลายเส้นสีดำ แซมด้วยจุดสีขาว เสือไฟเป็นผู้ล่าขนาดกลาง หากินในเวลากลางคืน มักเดินหากินตามพื้นดิน แต่ก็สามารถปีนต้นไม้ได้เช่นกัน พวกมันปรับตัวให้อยู่ในป่าได้ทุกสภาพ เช่นป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้น และป่าเบญจพรรณ แต่ปัจจุบันเสือไฟพบได้ยากในธรรมชาติ เนื่องจากที่อยู่อาศัยถูกทำลาย และยังถูกล่าเพื่อนำไปสนองความเชื่อ โดยเฉพาะเขี้ยวของเสือไฟ ที่มีคนบางกลุ่มเชื่อว่าจะดลบันดาลให้ผู้ครอบครองมีเสน่ห์ สามารถสะกดใจคนหรือสัตว์ได้ ปัจจุบันเสือไฟมีสถานภาพใกล้ถูกคุกคามตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น และถูกจัดอยู่ในไซเตสหนึ่ง เสือปลา มีขนาดลำตัวยาวประมาณ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร มีรูปร่างล่ำสัน ขายาว หางสั้น ขนสีเทาแกมเขียว มีจุดสีเข้มเรียงเป็นแถว เสือปลาอาศัยใกล้แหล่งน้ำ ทั้งหนองบึงและในป่าชายเลน กินปลาเป็นอาหารหลัก มีการปรับตัวไปใช้ชีวิตในแหล่งน้ำ โดยเสือปลาจะมีขนถึงสองชั้นเพื่อกันน้ำ และมีผังผืดเล็กๆระหว่างนิ้วเท้า ทำให้เสือปลาสามารถว่ายน้ำได้ดี ปัจจุบัน เสือปลามีสถานภาพใกล้ถูกคุกคาม ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น เสือกระต่าย หรือแมวป่า เป็นแมวป่าที่หายากที่สุดของไทย มีรูปร่างเพรียว หางสั้น ขายาว มีใบหูที่ใหญ่คล้ายกับกระต่าย ลำตัวสีน้ำตาลเทา มีขนาดใหญ่กว่าแมวบ้านเล็กน้อย สามารถหากินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน กินอาหารได้หลากหลาย อาศัยในพื้นที่ป่าโปร่ง และป่าที่มีหญ้าสูง เสือกระต่าย มีข้อมูลทางวิชาการน้อยมาก เคยพบได้บ่อยในแถบจังหวัดราชบุรี และเพชรบุรี ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีรายงานการพบเสือกระต่าย เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปี ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบัน เสือกระต่ายมีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น และถูกจัดอยู่ในไซเตส สอง แมวดาว เป็นแมวป่าที่พบได้บ่อยที่สุดของไทย มีขนาดใกล้เคียงกับแมวบ้าน แต่มีขาที่ยาวกว่า มีลายพาดสีดำจากหัวตาไปถึงท้ายทอยสี่เส้น มีลายจุดทั่วทั้งตัวคล้ายกับเสือดาว ลำตัวมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาล ท้องมีสีขาว แมวดาวสามารถปรับตัวให้อาศัยในป่าที่หลากหลาย เช่นป่าดิบเขา ป่าเบญจพรรณ หรือในพื้นที่เกษตรกรรม ส่วนใหญ่ออกหากินในเวลากลางคืน แต่ก็สามารถพบได้ในช่วงกลางวันเช่นกัน นอกจากนี้แมวดาวยังถูกนำไปผสมข้ามพันธุ์กับแมวบ้าน กลายเป็นต้นกำเนิดของแมวเบงกอลที่นิยมเลี้ยงกันในปัจจุบัน ส่วนตัวแอดมินเองก็เคยเลี้ยงแมวเบงกอลอยู่หลายตัว พวกมันเป็นแมวที่น่ารักมาก มีทั้งความฉลาด และทรงพลังในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันแมวดาวมีสถานภาพเป็นชนิดพันธุ์ที่มีรายชื่ออยู่ในไซเตสสอง แมวป่าหัวแบน เป็นแมวป่าที่มีขนาดเล็กที่สุดของไทย โดยมีความยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักสูงสุดเพียง สองจุดห้า กิโลกรัม มีหน้าผากที่แบนราบ ขาสั้น ลำตัวสีน้ำตาลเทา หัวสีน้ำตาลแดง ใต้ท้องสีขาว มีจุดละเอียดกระจายอยู่ทั่วลำตัว มีผังผืดเล็กๆที่เท้า เพื่อช่วยในการว่ายน้ำ แมวป่าหัวแบน มักอาศัยใกล้แหล่งน้ำ เพราะกินกบและปลาเป็นอาหารหลัก ออกหากินในเวลากลางคืน ในประเทศไทย สามารถพบได้เฉพาะในป่าดงดิบและป่าพรุ ทางภาคใต้สุดของไทย ปัจจุบัน แมวป่าหัวแบน มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น และถูกจัดอยู่ในไซเตสหนึ่ง แมวลายหินอ่อน มีลวดลายคล้ายเสือลายเมฆ หรือคล้ายกับหินอ่อน อันเป็นที่มาของชื่อ มีขนาดตัวพอๆกับแมวบ้าน ลักษณะทางกายภาพของแมวลายหินอ่อน ถูกออกแบบมาเพื่อให้อาศัยอยู่บนต้นไม้โดยเฉพาะ ทั้งโครงสร้างเท้าที่ใหญ่ อุ้งเท้าที่อ่อนนุ่ม มีขาสั้นและใหญ่ มีส่วนหางที่หนาและยาว เพื่อช่วยในการทรงตัวเวลาปีนอยู่บนต้นไม้ มักหากินในเวลากลางคืน จัดเป็นสัตว์ที่พบตัวได้ยากมากอีกชนิด นอกจากนี้ แมวลายหินอ่อนยังถูกจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนของไทย และถูกจัดอยู่ในไซเตสหนึ่งถ้าชอบคลิปสาระดีๆจากเรา อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปสาระดีๆต่อไป